หน่วยที่ 6 การขับรถยนต์ในสภาวะต่างๆในรายวิชางานขับรถยนต์ สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 6 นี้จะประกอบด้วยการขับรถยนต์ในสภาวะต่างๆ การออกรถ การชะลอความเร็ว การหยุดรถ และการจอดรถ หลังจากที่เราได้ศึกษาได้ฝึกปฏิบัติการ สตาร์ทการขับรถแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องของ การขับรถในสภาวะต่างๆ การออกรถ การชะลอความเร็ว และการหยุดรถและจอดรถ การขับรถในสภาวะต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การขับรถที่ติดบนทางชัน นะควรดึงเบรกมือไว้ในตำแหน่งเกียร์ว่าง ปล่อยแป้นเหยียบเบรก เวลาออกรถเกียร์ธรรมดาให้เข้าเกียร์หนึ่ง มือซ้ายจับเบรก มือขวาจับพวงมาลัยปล่อยคลัตช์ช้าๆนะเหยียบคันเร่งเบาๆ รถทำท่าขยับเครื่องไปข้างหน้าแล้วจึงกดปุ่มเบรกมือลง นะแต่ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติให้เข้าเกียร์ค้างไว้พร้อมเหยียบเบรก เมื่อหยุดแล้วปล่อยเบรกเมื่อต้องการเคลื่อนที่เหยียบคันเร่งเบาๆแล้วรถก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า นะ มาดูเรื่องของการขับรถในเวลากลางคืน นะครับไม่ควรขับรถด้วยความเร็วสูงใช้ไฟสูงถ้าถนนมืดมาก ลดแสงสว่างที่หน้าปัดลงและเปลี่ยนใช้ไฟต่ำเมื่อมีรถสวนมา อันนี้เกี่ยวเรื่องของการขับรถขณะฝนตก นะไม่ควรขับรถว่าความเร็วสูง นะฝนตกหนักมากไม่สามารถขับไปได้ก็ควรจะจอดพักก่อน แล้วก็ ควรปรับที่ปัดน้ำฝนให้พอเหมาะกับปริมาณที่ฝนตก อันนี้ในกรณีที่น้ำท่วมที่สำคัญคือควรปิด ระบบทำความเย็นหรือแอร์เสียก่อน อันนี้ รถขณะเกิดอุบัติเหตุนะที่ เป็นเหตุที่เกิดกระทันหันนะเราก็ควรที่จะ ตั้งสติก่อนนะอย่าเบรกกระทันหันเพราะมันจะหักหมุน รถจะหมุนได้ กรณีที่มีรถวิ่งสวนเข้ามาก็ลดลงความเร็วมากแล้วก็กระพริบไฟเตือนหรือไม่ก็รีบชิดขอบทางซ้ายไปก่อน นะอย่าไปอะไร จะแน่ฉันก็แน่ก็ต้องชนกันอยู่ดีเนาะเราหลบเสียดีกว่าปลอดภัย อันนี้กรณีที่มีสิ่งของตกขวางอยู่บนถนนนะอาจจะมีของหล่น นะจากรถคันอื่นก็ต้องชะลอความเร็ว นะอย่าวิ่งทับแล้วก็อย่าหลบไปทางเลนขวามือควรจะเข้าทางด้านซ้ายมือ กรณีมีสัตว์ขวางทางนะ ควรจะจอดหรือลดความเร็วลง นะ ถ้ากดแต่ถ้ากลัวจะตกใจ นะอย่างช้างอย่าไปกดนะสัตว์อื่นพอกดได้ นะครับถ้าช้างกดเดี๋ยวอาจจะมาหาเราก็ได้นะเรียกว่าเรียกเขา อันนี้ก็ ต้องคอยระวัง การขับรถขณะยางแตกอันนี้ก็จะเป็นเหตุที่ไม่คาดฝันเหมือนกัน นะก็ต้องสติอย่างเดียวเลยอย่าเหยียบเบรกอย่างแรงนะตึงพวงมาลัยไว้ลดความเร็ว นะเปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำนะครับแล้วก็เจาะประคองรถเข้าข้างทางเสียแล้วก็ค่อยทำการเปลี่ยนยาง กรณียางแบนก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่าฝืนไป ขับไปไกลนะเพราะว่าอาจจะทำให้ ยางสึกได้ มันก็ ดับเครื่องยนต์เสียนะ แล้วก็ปิดสวิตช์ไฟฉุกเฉิน ดึงเบรกมือและเข้าเกียร์ P นะคือเกียร์ออโต้นะครับ ทำการเปลี่ยนยางโดยใช้ยางสำรองหรือติดต่อช่างที่ใกล้ที่สุด การขับรถยนต์ขณะถนนเปียกก็เช่นเดียวกันนะ ก็จะทำเป็นถนนลื่นก็ต้องคอยระมัดระวังให้ดีแล้วก็โดยเฉพาะกระจกหน้าอาจจะมีหมอกเกาะ อะไรเกาะเป็นฝ้า ก็พยายามเว้นระยะห่างจากรถคันหน้า แล้วก็ชวนชะลอความเร็ว ถ้าฝนตกหนักนะมองเห็นไม่ดีก็จงหยุดรถเสียนะครับ การขับรถขณะลงทางลาด กดแป้นคลัตช์ลงจนสุดโยกคันเกียร์เป็นเกียร์ว่าง และเลือกใช้เกียร์ที่เหมาะสม นะ จอดสองข้างทาง ลาดชันมาก เกียร์ถ้าต่อซึ่งอาจจะเป็นเกียร์สองถ้าเป็นทางลาดชันมาก เหยียบเบรก นะครับก็เวลาเราผ่านตรงทางลาดเนี่ยลาดชันเนี่ยก็จะมีป้ายเตือนบอกให้อยู่ ให้ขับระดับไหนเกียร์อย่างไร ใช้ให้สัญญาณถ้าจำเป็นนะปล่อยเบรกเท้าแล้วค่อยๆถอนคลัตช์ในขณะที่รถยนต์เริ่มเคลื่อนที่ อันนี้กรณีที่แซงรถ จนที่จอดนิ่งหรือแซงสิ่งกีดขวาง นะ ก็ดูว่าเวลาจะแซงไป แซงด้านขวามือก็ต้องดูรถที่จะสวนมาแต่ถ้ารถเป็น มากกว่า2เลนก็ ไม่เป็นไรแต่ควรจะเปิดไฟ สัญญาณด้วยเพราะว่าเดี๋ยวรถคันหลังที่ตามมาด้วย กรณีการเลี้ยวรถนะการออกรถการเลี้ยวรถและการกลับรถการขับรถออกจากที่จอดถ้ามีรถจอดหรือมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้า ผู้ขับขี่ต้องให้สัญญาณด้วยมือหรือแขนหรือไฟสัญญาณและจะขับรถไปได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัยและไม่เป็นการกีดขวางจราจรของรถคันอื่น การเลี้ยวรถนะให้ปฏิบัติอันนี้ถ้าจะเลี้ยวซ้ายในกรณีที่ไม่ได้แบ่งช่องเดินรถไว้ ให้ผู้ขับขี่ขับรถชิดทางเดินรถด้านซ้ายก่อน ในกรณีที่มีการแบ่งช่อง เดินรถไว้และมีเครื่องหมายจราจรแสดงให้เลี้ยวซ้ายได้ให้ผู้ขับขี่ขับรถในช่องเดินรถสำหรับรถที่จะเลี้ยวซ้ายทั้งนี้ก่อนถึงทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวไม่น้อยกว่า30 เมตร ในกรณีที่มีช่องเดินรถประจำทางอยู่ทางเดินรถด้านซ้ายสุดให้ผู้ขับขี่ขับรถชิดช่องเดินรถประจำทางก่อนถึงทางเลี้ยวไม่น้อยกว่า30 เมตร และจะเลี้ยวรถผ่านเข้าไปในช่องเดินรถประจำทางให้ได้เฉพาะในบริเวณที่มีเครื่องหมายจราจรให้เลี้ยวรถผ่านได้เท่านั้น ในกรณีถ้าจะเลี้ยวขวา สำหรับทางรถเดินรถที่ไม่ได้แบ่งช่องเดินรถไว้ให้ผู้ขับขี่ขับรถชิดทางด้านขวาของแนวกึ่งกลางของทางเดินรถก่อนถึงทางเลี้ยวไม่น้อยกว่า30 เมตรเช่นเดียวกัน สำหรับทางเดินรถที่ไม่ได้แบ่งช่องทางเดินรถไว้ในทิศทางเดียวกันไว้ตั้งแต่2ช่องขึ้นไป ให้ผู้ขับขี่ขับรถชิดทางด้านขวาสุดของทางเดินรถหรือในช่องที่มีเครื่องหมายจราจรแสดงให้เลี้ยวขวาได้ทั้งนี้ก่อนถึงทางเลี้ยวไม่น้อยกว่า30 เมตร ในกรณีที่มีช่องเดินรถประจำทางอยู่อันนี้ก็ต้องระวัง เนาะสำหรับช่องเดินรถที่มีหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจร หรือเจ้าพนักงานจราจรแสดงสัญญาณจราจรด้วยมือและแขน ให้ผู้ขับขี่รถเลี้ยวขวาผ่านไปได้โดยไม่ต้องอ้อมหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรหรือเจ้าพนักงานจราจร เมื่อรถเดินทางร่วมในทางแยกให้ผู้ขับขี่ต้องให้รถที่สวนมาในทางเดินรถทางเดียวกัน ผ่าน ทางร่วมทางแยกไปก่อนเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงจะเลี้ยวขวาไปได้ ถ้าจะเลี้ยวอ้อมวงเวียนหรือเกาะที่สร้างไว้ให้ผู้ขับขี่ขับรถอ้อมไปทางซ้ายของวงเวียนหรือเกาะนั้น ทางนี้ผู้ขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวังและต้องหยุด ให้ทางแก่ผู้ที่กำลังข้ามทาง และรถที่กำลังผ่านทางร่วมทางแยกจากทางด้านอื่นก่อนเว้นแต่ในกรณีที่มีรถเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาพร้อมกันให้รถเลี้ยวซ้ายให้ทางแก่รถเลี้ยวขวาก่อน กรณีในทางเดินรถที่สวนกันได้ห้ามมิให้ผู้ขับขี่กลับรถหรือเลี้ยวรถทางขวาในเมื่อมีรถอื่นสวนหรือตามมาในระยะน้อยกว่า100 เมตรเว้นแต่เมื่อเห็นว่าปลอดภัยและไม่เป็นการกีดขวางการจราจรของรถคันอื่น การกลับรถในการกลับรถห้ามมิให้ผู้ขับขี่ปฏิบัติดังต่อไปนี้ 1. เลี้ยวรถหรือกลับรถในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายห้ามเลี้ยวขวาห้ามเลี้ยวซ้ายหรือห้ามกลับรถ 2. กลับรถในเขตที่ปลอดภัยที่คับขันบนสะพาน หรือในระยะ100 เมตรจากทางราบของเชิงสะพาน 3. กลับรถในทางที่ร่วมทางแยกเว้นแต่จะมีเครื่องหมายจราจรให้กลับรถในบริเวณดังกล่าวได้ การชะลอความเร็ว 1. เมื่อผู้ขับขี่ต้องขับรถด้วยความอัตราความเร็วตามที่กำหนดในกฎกระทรวงหรือตามเครื่องหมายจราจรที่ได้ติดตั้งไว้ในทาง 2. เครื่องหมายจราจรที่ติดตั้งไว้จะกำหนด อัตราความเร็วขั้นสูงหรือขั้นต่ำก็ได้แต่ต้องไม่เกินอัตราความเร็วที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง 3. ผู้ขับขี่ซึ่งจะเลี้ยวรถให้รถอื่นแซงหรือผ่านขึ้นหน้ารถ หน้าจอดรถหยุดรถหรือกลับรถต้องลดความเร็วของรถ 4. ผู้ขับขี่ซึ่งขับรถในทางเดินรถบนเนินเขาบนสะพานที่เชิงสะพานที่แคบทางโค้งทางลาดที่คับขันหรือที่มีหมอกฝนฝุ่นหรือควัน จนทำให้ไม่อาจเห็นทางข้างหน้าได้ในระยะ 60 เมตรต้องลดความเร็วในรถในลักษณะที่จะเกิดให้ความปลอดภัย 5. ผู้ขับขี่ซึ่งขับรถเข้าใกล้ทางร่วมทางแยกทางข้าม เส้นให้รถหรือวงเวียนต้องลดความเร็วของรถ บริเวณที่ควรชะลอความเร็วหนึ่งเมื่อทัศนวิสัยลดลง ที่ทางแยกทางโค้งบนถนนด้านหน้าทางม้าลายข้างหน้าเป็นที่เนินหรือสถานที่อื่นจำกัดการมองเห็นโดยรวมจากความเสี่ยงที่จะทำให้มองไม่เห็น 6. เมื่อเผชิญหน้ากับยานพาหนะคันอื่นบนถนนแคบ บนพื้นผิวที่เปียกลื่นหรือเป็นคราบน้ำมันแนวนี้ที่ยานพาหนะเข้าใกล้รถโดยสารประจำทางหรือรถไฟรางเบาที่หยุดรถรับส่งผู้โดยสาร 4 9 ที่ยานพาหนะเข้าใกล้เด็กๆบนถนนหรือริมถนน 10 ที่ยานพาหนะเข้าใกล้ม้าหรืองัวควายบนถนน 11 บริเวณที่มีงานซ่อมถนนกำลังปฏิบัติงานอยู่ 12 ผ่านบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุบนถนน การหยุดรถและจอดรถการหยุดรถคือการหยุดยานพาหนะโดยมีผู้ขับขี่หรือไม่มีผู้ขับขี่เป็นเวลา3นาทีเป็นอย่างมากหากต้องการหยุดรถในบริเวณที่มีการจราจรติดขัดหรือเป็นส่วนหนึ่งของการหลบหลีกจึงไม่ถือว่าเป็นการหยุดรถในแง่ของพระราชบัญญัติจราจรทางบก การจอดรถคือการหยุดยานพาหนะโดยที่ มีผู้ขับขี่หรือไม่มีผู้ขับขี่เป็นเวลาอย่างน้อย3นาที อย่างไรก็ตามหากคุณหยุดรถเกิน3นาทีเพื่อส่งผู้โดยสารหรือเพื่อรับผู้โดยสารหรือคนถ่ายสินค้าไม่ถือว่าเป็นการจอดรถตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก การหยุดรถหรือการจอดรถในทางเดินรถผู้ขับขี่ต้องให้สัญญาณด้วยมือและแขนหรือไฟสัญญาณก่อนที่จะหยุดรถหรือจอดรถในระยะไม่น้อยกว่า30เมตรและจะหยุดรถหรือจอดรถได้เมื่อผู้ขับขี่เห็นว่าปลอดภัยและไม่เป็นการกีดขวางการจราจร ผู้ขับขี่ต้องจอดรถทางด้านซ้ายของทางเดินรถและจอดรถให้ด้านซ้ายของรถขนาน ติดกับขอบทางหรือไหล่ทางระยะห่างไม่เกิน25เซนติเมตรหรือจอดรถตามที่ทางหรือด้านหนึ่งด้านใดของทางเดินรถที่หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรกำหนดไว้ แต่ในกรณีที่มีช่องเดินรถประจำทางอยู่ทางด้านซ้ายสุดของทางเดินรถห้ามไม่ให้ผู้ขับขี่จอดรถในลักษณะดังกล่าวในเวลาที่กำหนดให้ใช้ช่องเดินรถประจำทางนั้น ห้ามมิให้ผู้ขับขี่หยุดรถในบริเวณดังต่อไปนี้หนึ่งในช่องเดินรถ เว้นแต่หยุดชิดขอบทางด้านซ้ายของทางเดินรถในกรณีที่ไม่มีช่องเดินรถประจำทาง 2 บนทางเท้า 3 บนสะพานหรือในอุโมงค์ 4 ในทางร่วมทางแยก 5 ในเขตที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามหยุดรถ 6 ตรงปากทางเข้าออกของอาคารหรือทางเดินรถ 7 ในเขตปลอดภัย 8 ในลักษณะกีดขวางการจราจร ในกรณีเครื่องยนต์หรืออุปกรณ์ของรถขัดข้องจนต้องจอดในรถในทางเดิน รถ ผู้ขับขี่ต้องนำรถให้พ้นทางเดินรถโดยเร็วที่สุด แต่ถ้าจำเป็นต้องจอดรถอยู่ในทางเดินรถผู้ขับขี่ต้องจอดรถในลักษณะที่ไม่กีดขวางการจราจรและต้องแสดงเครื่องหมายหรือสัญญาณตามลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง จบหน่วยที่6เรื่องของการขับรถในสภาวะต่างๆก็ อย่าลืมในท้ายบทจะมีแบบฝึกหัดและใบงานที่ในการฝึกปฏิบัติให้ด้วย อย่าลืมเอาไปทบทวนกันนะครับจบหน่วยที่6ปีนี้สวัสดีครับ